สวัสดีค่ะ สาวใต้ไกลถิ่นนะคะ เรามาตามคำสัญญา <laughs> ค่ะ จากคลิปเดิมที่แล้วนะคะ เก๋เคยบอกว่าเดี๋ยวคลิปต่อไปเก๋จะมาทำคลิปเกี่ยวกับงานนะคะ งานอาชีพหนึ่งของเก๋ที่ประสบการณ์โดยตรงที่เป็นอาชีพที่สามารถทำรายได้ให้ได้วันละเคยผ่านมาวันละ หนึ่งแสน บาท รายได้ที่สร้างสร้างรายได้ให้ทำงานเนี่ยค่ะวันวันละ หนึ่งแสน บาท นั่นก็คืออะไร ก็ ก่อนอื่นเก๋ต้องพูดก่อนที่จะฟังคลิปนี้ห้ามหมั่นไส้นะคะ แล้วก็เออ จะตั้งคำถามว่าเออมันขี้โม้หรือเปล่าใช่เหรออะไรของเธอเหรอวันละหนึ่งแสนบาทเลยเหรอค่ะก็ต้องฟังนะคะฟังคลิปให้จบแล้วก็จะเข้าใจทุกๆอย่างเก๋ต้องบอกว่า งานนี้เป็นงานที่ ตั้งแต่เก๋มาอยู่อิตาลีสิบเก้าปีเป็นงานไม่ใช่เป็นงานสุดท้ายนะคะงานสุดท้ายก็คือปีนี้แล้วก็ปีสองพัน งานที่เก๋สร้างรายได้อะ วันละ หนึ่งแสน บาท บางวันนะวันละ หนึ่งแสน บาทแต่ไม่ใช่ทุกวันนะคะ ก็คือตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบเก้า นะคะเก๋ได้ทำงานนี้เดี๋ยวเก๋จะมาบอกว่างานอะไรแต่เก๋จะบอกว่างานนี้เป็นงานที่ภูมิใจที่สุดรักมากที่สุดแล้วก็ชอบมากที่สุดแล้วก็เป็นงานงานหนึ่งที่สามารถสร้างรายได้เลี้ยงครอบครัวของเราได้นะคะแล้วก็มีเงินเก็บออมนะคะมาใช้ถึงปัจจุบันนี้ที่ ช่วงปัญหาโควิดนะคะเราสามารถเก็บเงินส่วนนั้นเพื่อมาจุนเจือตรงนี้นะคะได้อย่างสบายๆนะคะ ก็ต้องมาเฉลยกันแล้วกันนะคะว่านั่นก็คืองานอะไรนะคะเก๋อยากให้เป็นแนวทางนะคะไม่ใช่จะมาสร้างคลิปเพื่อให้เป็นการโอ้อวดอะไรก็แล้วแต่นะคะ อยากจะเป็นแนวทางแล้วก็เป็นประสบการณ์เผื่อใครสนใจแล้วก็นำไปทำ ทำเลียนแบบได้นะคะทำเป็นอาชีพสร้างรายได้ถ้ามีปัญหาอะไรคอมเมนต์มาได้เดี๋ยวเก๋จะให้คำแนะนำทุกอย่างในอาชีพ ที่เก๋จะเล่าให้ฟังนี้นะคะก่อนอื่นต้องมาเฉลยกันเลยนะคะว่านี่คืองานอะไรเนี่ยค่ะ แต่แต่ ยกตัวอย่างให้ฟังนะคะนี่นะคะรู้จักกันไหมคะ นี่ก็คือ ดอกไม้ดินปั้นนะคะ นี่ก็คือไม่ใช่ดอกไม้จริงนะคะเป็นดอกไม้ดินปั้นที่เราทำกับมือของเรานะคะ ออดอกไม้ดินปั้นไม่รู้เพื่อนๆจะรู้จักหรือเปล่าดินไทยอะค่ะ หรือว่าดินญี่ปุ่นรู้จักกันไหมคะ ถ้าทุกคนไม่รู้จักวันนี้เก๋ก็ไม่มีดินนะคะไม่มีดินเป็นตัวอย่างให้ดูเพราะว่ามันมีอยู่ก้อนหนึ่งที่เก๋เอาออกงานบูธเวลาขายขายออกบูธนะคะให้ให้ลูกค้าเขาดูแต่วันนี้หาไม่เจอเพราะว่าตั้งแต่ช่วงโควิดนะคะเก๋ทำมาเจ้าเนี้ย ดอกไม้ดินปั้นเนี่ยทำมาแปดปีแล้วนะคะ ตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบเก้า นะคะ แล้วก็ สองพันยี่สิบ ได้ หยุดทำเพราะว่าช่วงโควิดนะคะ อิตาลีปิดหมดนะคะ ไม่ใช่ว่าจะเจ๊งหรืออะไรนะ ไม่เจ๊งอาชีพนี้ทำได้ ทุกๆวัน ทุกๆเดือนมีงานเข้ามีเงินเข้าตลอดกับอาชีพนี้นะคะ ค่ะ เก๋เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเนาะว่าทำไมก็ คือ อยู่ สิบเก้า ปีในอิตาลีก็ทำงานมาต่างๆ ก็วันหนึ่ง สองพันสิบเอ็ด เราก็มาจับตัวนี้ได้จากที่การที่เราไปเมืองไทย แล้วก็เราก็ไปเจอ แล้วเก๋ก็เรียนที่เมืองไทย แล้วก็กลับมาอิตาลีเก๋ก็เรียนเพิ่มโดยดูศึกษาดูจากเอ่อ YouTube ต่างๆนะคะ ตอนนั้นดินไทยอาจจะบูมสักหน่อยก็มันเยอะมากนะคะ แล้วก็กลับไทยก็ไปเรียนต่อ สอง ปีนะคะ ก็ในตัวดอกไม้ดินปั้นเนี่ยค่ะ จะมีดอกไม้ต่างๆนานาเลยค่ะ ดอกไม้ทุกชนิด ก็จับชิ้นเป็นอันได้ งานแรกที่เก๋ทำออกไม่ไม่ใช่เป็นออกบูธนะ ออกร้านนะคะ เล็กๆวันแรกที่เก๋ไปเป็นงานของหมู่บ้าน เก๋ขายได้มาก ห้าพัน บาท ประมาณห้าราคา ห้าพัน บาทนะคะ ทุกวันนั้นกลับมาดีใจมาก มันเป็นงานคือเป็นงานที่เราชอบ อะไรก็แล้วแต่ถ้าเป็นงานที่เราชอบ เราจะรู้สึกภูมิใจ แล้วก็ถึงมันจะยาก แต่มันก็มันก็เป็นเรื่องง่ายได้อะค่ะ เก๋ต่อสู้มามากกับงานงานชนิดนี้ เพราะว่ากว่าจะถึงมีชื่อเสียง แล้วก็เป็นที่รู้จักในในโซนยุโรป ในโซนพูดได้ว่าอิตาลี น่าจะเก๋เป็นหนึ่งเดียวในในอิตาลีที่ คนรู้จักใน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  ในตัวงานดินปั้นเนี่ยค่ะ เพราะว่าดินปั้นเนี่ยไม่มีคู่แข่งค่ะ เพราะว่า ฝรั่งเขาไม่รู้จัก มันเป็นงานไทยนะคะ เป็นฝีเป็นงานฝีมือ แท้ๆ แล้วก็เก๋จะพูดอย่างหนึ่งเลยว่างานฝีมือทุกชนิด ฝรั่งเขาจะให้ความสนใจและเขาจะชื่นชอบในงานฝีมือมากนะคะ ยิ่งเป็นฝีมือของคนไทยเขาจะชอบ ก็เก๋ไปออกบูธเรื่อยๆนะคะทำไปเรื่อยๆ จากที่ว่าเออขายได้แค่ ห้าพัน แล้วก็ไม่ท้อ เก๋ก็กลับมาทิ้งบ้างทิ้งดินบ้าง อาจจะบอกอะไรให้ก็คือดินที่เก๋ทำเนี่ยค่ะ เป็นดินไทยดินญี่ปุ่นเนี่ยในอิตาลีเขาไม่มีขาย เก๋ต้องสั่งอุปกรณ์ต่างๆนะคะ จากเมืองไทยนะคะมาทำนี่ก็อีกอย่างหนึ่งที่เก๋จะบอกเนาะ แล้วก็ก็พัฒนาตัวเองมาเรื่อยๆ แล้วก็ชอบนะคะ เก๋เป็นคนที่ชอบต้นไม้ดอกไม้มาก ก็พัฒนาทำมาเรื่อยๆ จนสร้างเพจของตัวเองนะคะ เพจของเก๋นะคะ ก็เป็น Arts and Flower นะคะ เนี่ยค่ะ ก็เป็นโลโก้ของเก๋นะคะ โลโก้มาขายอีก <laughs> มาโฆษณาโฆษณาใช้ช่องตัวเองไม่เป็นไรนะคะ ไม่เสียสตังค์เนาะ <laughs> ค่ะก็ก็เล่าสู่กันฟังเนาะก็ตั้งเพจแล้วก็ในเพจนี้เก๋จะขายพวกของชำร่วย ของชำร่วยต่างๆ ก็คือสำหรับงานแต่งงานวันเกิดอะไรก็แล้วแต่นะคะ ของชำร่วยแต่ส่วนมากเก๋จะขายแบบชิ้นเล็ก เพราะว่าชิ้นใหญ่นี่จะมีปัญหาเรื่องขนส่งไปรษณีย์นะคะเขาจะแบบมันจะแตกง่ายอะค่ะ ดินปั้นเนี่ยค่ะ เก๋ก็จะขายพวกชิ้นเล็กๆตัวอย่างนะคะ อย่างนี้ค่ะขายดีมากนะคะ ก็รับออเดอร์แล้วก็ออกบูธบ้าง ออกงาน ขายต่างๆบ้างในเทศกาลก่อนคริสต์มาสเก๋ก็ออกร้านอะไรเงี้ยค่ะ เป็นร้านต่างๆขายของทำมือเอ่อประมาณ สิบห้า วัน แล้วก็ในความที่ว่าเราโชคดีเพราะว่าเก๋อยู่ทางใต้ของอิตาลีใช่ไหมคะ ทางใต้เนี่ยก็จะติดกับทะเลนะคะ ทะเลที่เนี่ยประมาณ สามสี่ เดือนเนี่ยค่ะ จะ นักท่องเที่ยวจะเยอะมากจาก ต่างประเทศนะคะ จากโซนยุโรป เพราะว่าอิตาลีทางใต้ของอิตาลีเนี่ยทะเลเขาจะสวย ก็นักท่องเที่ยวเยอะ แล้วก็เหมือนกับนักท่องเที่ยวในประเทศก็แล้วแต่คนอิตาลีเขาก็จากภาคเหนือเขาก็ลงมาใต้นะคะ เราก็มีโอกาสนั้นเพราะบ้านเราติดทะเลนะคะ เก๋ก็เลยมีโอกาสได้ไปขายของที่ทะเลตรงนี้ เราขายปีแรกปีสองเราไปอีกปีสามเราก็รู้จักคนมากขึ้นนะคะ มีผู้จัดการคนที่ว่าจัดงานต่างๆ เขาก็มาหาตัวเราเอง เราสร้างเพจเขาก็จะส่งอีเมลมาเองว่าเออมีงานนี้นะงานนี้นะเธอสนใจไหมราคาเท่านี้นะอะไรเท่านี้ค่ะ ก็ประมาณนั้น แล้วก็เหมือนกับว่าออกบูธตามริมทะเลใกล้บ้าน เราก็ไม่ต้องเสียค่าน้ำมันอะไรเยอะเนาะแล้วก็ขายแบบว่าขายแค่ครึ่งวันค่ะ เพราะว่าส่วนหน้าร้อนเนี่ยตอนกลางวันเนี่ยเขาจะไม่ขายแล้วค่ะ เพราะว่า ฝรั่งเขาจะไม่เดินเขาจะเที่ยวเขาจะอาบแดดอยู่ที่ทะเล ส่วนมากจะเป็นช่วงค่ำช่วงตอนเย็นขึ้นไปนะคะ ถึงค่ำเขาจะจะเดินออกไปทานข้าวร้านอะไรจะเปิดแบบ เอ่อปิดค่ำอะค่ะปิดดึก ก็เราก็จะเปิดงานขายตรงนั้นช่วงช่วงเย็นถึงช่วงค่ำบ่ายถึงค่ำนะคะ ก็ประมาณนี้แล้วก็เป็นอย่างหนึ่งที่เรารู้สึกภูมิใจก็เออเป็นออกออกงานใหญ่โตสำหรับจังหวัดเกเป็นหนึ่งที่ได้เอ่อ ออกร้านยอดเยี่ยมสินค้ายอดเยี่ยมที่แม่ค้าทุกคนเขาโหลดแล้วก็ลูกค้าเขาโหลดให้เก๋แบบเยี่ยมยอดเยี่ยมอะค่ะตอนนั้นจำได้ว่าเป็นเทศกาลคริสต์มาสเก๋ได้สองปีซ้อนที่ที่ตรงนั้นแล้วก็ รางวัลที่ได้ก็คือไม่ต้องเสียค่าค่าเช่านะคะประมาณสิบห้าวันก็เป็นหลักแสนบาทนะคะแล้วก็ได้ตรงนั้นมาเราก็ภูมิใจตอนนั้นจำได้ว่าเดี๋ยวเก๋จะดูลงรูปให้ดูนะคะรูปต่างๆที่ ดอกไม้ต่างๆ ผลงานต่างๆที่เก๋ทำมา แล้วก็จะมีหนึ่งรูปดำปีเลยมีช่วงกลางคืนเนาะตัวตอนเกือบจะเที่ยงคืนแล้วค่ะนายอำเภอเข้ามาให้ประกาศนียบัตรที่ได้รางวัลตรงนี้มาโดยไม่ตั้งใจเนาะเซอร์ไพรส์มาก แล้วก็ที่ได้หลักแสนนะคะหลักแสนน่ะเก๋จะบอกว่าเก๋ขายในงานแฟร์นะคะที่นี่ในภาษาอิตาลีเขาจะเรียกงานของ fiera fiera ตามงานใหญ่ๆของเมืองใหญ่ๆนะคะเหมือนอย่างตัวอย่างเช่นเมืองมิลานหรือว่าเมืองเอ่อ เมืองหลวงของอิตาลีก็คือกรุงโรมนะคะเก๋จะออกตรงนั้นจะเข้ายากมากแต่เก๋เป็นส่วนหนึ่ง เป็นหนึ่งในสินค้าที่เข้าไปได้ไปขายในนั้นได้สุดยอดเลยค่ะแล้วก็แอบภูมิใจนะคะแล้วก็ตรงนั้นมันจะสร้างรายได้เยอะมากวันหนึ่งอะเราขายได้เป็นหลักแสนแต่ตรงนี้เก๋จะพูดในประเด็นหลักเดี๋ยวหาว่าเออขี้โม้ทำได้จริงเหรอ เก๋เตรียมงานนะคะก่อนที่จะไปออกงานใหญ่ๆอะเก๋เตรียมงานเป็นเดือนแล้วก็เก๋ก็ส่วนหนึ่งอะเก๋รับมาจากเมืองไทยด้วยนะคะก็สร้างรายได้ให้กับคนไทยที่เรารู้จักนะคะแล้วก็เนี่ยค่ะก็มาทำงานมาขายที่งาน fiera งานแฟร์นะคะของที่เมืองใหญ่ๆเนี่ยค่ะเป็นที่มาของที่ว่าได้วันหนึ่งอ่ะหลักแสนหรือว่า มากกว่าแสนด้วยซ้ำอาจจะแบบว่าครึ่งล้านบางครั้งนะขายจนหมดเกลี้ยงเลยค่ะเพราะว่าเมื่อก่อนอ่ะปีแรกๆก่อนที่จะเศรษฐกิจอะไรจะไม่ดีเนาะก็คนนี้จะแบบสินค้าหัตถกรรมทำมือค่ะงานฝีมือเขาจะชอบมากชอบมากๆแล้วเราเป็นเราไม่มีคู่แข่งเพราะว่างานนี้คู่แข่งจะน้อยอ่าจะมีคนไทยที่เก๋เคยเห็นก็ทำแต่ว่าไม่เยอะนะคะแล้วก็เป็นน้อยชิ้นอ่ะแต่ของเก๋จะมีผลงานเยอะมากนะคะอย่าง อย่างเช่น เนี่ยค่ะเก๋มี แม่เหล็กติดตู้เย็นอะไรต่างๆนะคะขายด้วยเนี่ยค่ะ นี่ค่ะนี่เป็นแม่เหล็กติดตู้เย็นนะคะ แม่เหล็กติดตู้เย็นวันหนึ่งขายได้อะเป็นพันชิ้นนะคะ อย่างนี้อย่างเดียวเนาะเป็นพันชิ้น มันมีสินค้าต่างๆเก๋อยากจะให้ให้ดูแต่ว่า เออเก๋ขายไปหมดแล้ว <laughs> ของมันไม่มีแล้วค่ะตอนนี้ก็มีแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ได้กำไรก็คือเนี่ยค่ะกระถางพวกนี้เก๋จะทำดอกไม้ใช่ไหมคะเนี่ยค่ะเป็นดอกไม้แล้วเก๋ก็จะซื้อกระถางตอนแรกก็ซื้อมาแล้วลูกค้าเขาสนใจก็ได้ไอเดียมาว่าเออกระถางเราก็ขายได้นี่แล้วก็เอาใส่กระถางสวยๆเลือกกระถางสวยๆเก๋ก็ไปซื้อหาซื้อตามร้านที่เขาขายส่งอะค่ะก็เหมือนจำนวนเยอะๆอะไรเงี้ยค่ะเราซื้อมายกตัวอย่างนะคะเหมือนไอเนี้ยหนึ่งยูโรแต่เรามาขายอ่ะสามยูโรเราก็ได้กำไรไปอีกเนาะก็ต่างๆมากมายก็ได้กำไรก็จากกระถางด้วยเนาะเหมือนอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะทำไมจึงได้หลักแสนนะคะ ก็คือได้กำไรจากกระถางด้วย แล้วก็ต้องเป็นงานใหญ่ๆ เหมือนงานเล็กๆอะเก๋การันตีได้ว่าถ้าขายดีก็คือวันหนึ่งหลักเป็นหมื่นนะคะ หรือว่าหลายหมื่นต่อวัน แล้วก็ถ้าเป็นแบบ คือ เอาจริงๆอะเออเดือนหนึ่งอะหลายแสนบาทนะคะ ที่สามารถสร้างรายได้หักทุกสิ่งทุกอย่างแล้วขายดี เอ่อในประมาณ สิบเอ็ด ปีเนี่ยเก๋สามารถสร้างรายได้นะคะ ไม่ได้โม้ก็จำนวนเยอะเหมือนกัน ณ ปัจจุบันนี้มันมีโควิดนะคะ เก๋ไม่มีปัญหาเพราะว่าเงินที่เราเก็บสะสมนั้นเรามาใช้ตอนนี้ได้ แต่ก็ในความโชคดีเราก็มีงานเอ่องานอื่นนะคะ ที่เก๋ทำตอนนี้ด้วย แต่งานนี้รับรองว่าเก๋ไม่ทิ้งนะคะ เพราะเป็นงานที่เรารักถ้าวันไหนโควิดหมด เราก็ต้องเจอกันอีกกับงานนี้นะคะ เก๋ชอบงานนี้มากๆ ก็เป็นงานที่ภูมิใจก็อยากจะมาเล่าสู่กันฟัง ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็คอมเมนต์มาได้ เก๋จะให้คำแนะนำนะคะกับงานนี้เนาะ ยังไงวันนี้เก๋ก็ฝากคลิปนี้ เดี๋ยวจะให้ดูรูปภาพต่างๆนะคะ ของงานผลงานที่เก๋ทำไว้เนาะ ไว้ ให้เพื่อนๆได้ดูเนาะ ยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ ชอบช่วยกันกดไลค์นะคะ ถ้าชอบนะคะ แล้วก็ฝากช่องสาวใต้ไกลถิ่นไว้ด้วยนะคะ เพื่อนๆ วันนี้ก็เท่านี้นะคะ วันนี้อาจจะเป็นคลิปยาว ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ